ความรักไม่ทำอันตรายต่อเพื่อนบ้านเลย เพราะฉะนั้นความรักจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ธรรมบัญญัติ สำเร็จอย่างครบถ้วน พี่น้องธรรมบัญญัติที่พระเจ้าบอกให้กับเราที่ใหญ่ที่สุดนั้นก็คือ การที่เรารักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจของเรานะคะและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองสองข้อนี้เป็นบทบัญญัติที่ใหญ่ที่สุดนะคะเพราะว่าอะไรคะในพระคัมภีร์ตอนนี้เขาบอกเราว่าเมื่อเรามีความรักนะคะจะสามารถทำให้ธรรมบัญญัติทุกสิ่งนั้นสำเร็จอย่างครบถ้วนนะคะถ้าหัวใจของเรามีพื้นฐานของความรัก มันจะเป็นการง่ายมากที่เราจะทำตามพระบัญญัติของพระเจ้าและการเชื่อฟังพระเจ้านะเพราะว่าอย่างเช่นเมื่อเรามีเรื่องขุ่นเคืองกัน แล้วหัวใจของเรามีความรักเป็นพื้นฐาน เราก็สามารถที่จะให้อภัยได้อย่างง่ายดายไม่จดจำความผิดนะคะแล้วก็ให้โอกาสกับคนอื่นอยู่เสมอ และถ้าหัวใจของเรามีความรักต่อพระเจ้านะคะเราก็จะไม่ทำอะไรที่ผิดกับพระเจ้าเลย เรารู้ว่าพระเจ้าไม่ชอบอะไรนะคะถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งนะคะเราจะไม่อยากทำให้คนนั้นเสียใจเลย เพราะฉะนั้นถ้าปากของเราเราบอกว่าเรารักพระเจ้า โอ้พระเจ้าข้าพระองค์รักพระองค์สรรเสริญพระองค์นะคะถามว่าเรายังทำอะไรที่ทำให้พระเจ้าเสียพระทัยอยู่ไหมนะคะเพราะว่าถ้าเรายังทำอยู่ความรักของเราไม่ได้สมบูรณ์นะคะที่มีต่อพระเจ้า เพราะฉะนั้นให้เรานะคะขอความรักที่เป็นเหมือนพระเจ้านะคะขอความรักที่เพิ่มพูนในชีวิตของเรา เพื่อที่เรานั้นจะดำเนินชีวิตถูกต้องนะคะและทำให้ธรรมบัญญัติทุกอย่างนั้นครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ เมื่อเรา มีปัญหาสิ่งใดกับพี่น้องมีความขัดแย้งนะคะให้เราใช้พื้นฐานของความรักที่เราจะคืนดีกันให้อภัยกันนะคะให้เรารักผู้อื่นมากกว่าการรักตัวเองนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ความรักนั้นจะไม่เห็นแก่ตัวนะคะแล้วเมื่อความรักของพระเจ้าสมบูรณ์ในชีวิตของเรานะคะนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสะท้อนถึงพระเยซูได้อย่างดีที่สุดเลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเจ้า เราก็ไม่สามารถที่จะเป็นพยานชีวิตต่อผู้อื่นได้นะคะเพราะมันดูเหมือนกับว่าการที่เรามีพระเจ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของเราเลยนะคะแต่ถ้าชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนแปลงนะคะที่สำคัญคือเป็นชีวิตที่ถ่ายทอดความรักความดีงามออกมานั้นนะมันจะทำให้คนรอบๆข้างนะคะเห็นชีวิตของเราและรู้ว่าพระเจ้าทำงานในชีวิตของคนนี้แล้วพระเจ้ามีจริงนะเพราะว่าการที่คนเราจะนิสัยเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เรารู้สึกว่าเรายังขาดอยู่เรายังทำไม่ได้ขอพระคุณของพระเจ้าที่ช่วยให้เราทำได้โดยเฉพาะการที่เราจะมีความรักเหมือนกับพระเยซูนะคะเป็นความรักที่มีชัยชนะอยู่เหนือทุกสิ่งนะคะเป็นความรักที่จะทำให้เราดำเนินชีวิต ที่ถูกต้องกับพระเจ้านะคะเพื่อที่จะให้ธรรมบัญญัติของพระเจ้าทุกอย่างครบสมบูรณ์นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนให้เต็มล้นไปด้วยความรักของพระองค์นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ